บางวันความรู้สึกเหมือนก็แค่ว่างเปล่า จนอยากพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เวลาเดินช้าลงจังเลยนะคะ ไม่ได้อยากไปเพื่อถ่ายรูปเช็คอินตามกระแส แต่อยากพาความว่างในหัว ไปนั่งมองก้อนอิฐสีส้มที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายร้อยปี วันนี้เราเลยเลือกมาที่อยุธยาค่ะ การเดินทางครั้งนี้ไม่มีเหตุผลใหญ่โตอะไรเลย ไม่ได้มาเพื่อไหว้พระเก้าวัดให้ครบตามสูตร แต่แค่อยากมาเห็นด้วยตาตัวเองว่า ความเงียบสงบท่ามกลางซากปรักหักพังนี้ จะช่วยเติมเต็มคำถามในใจที่วุ่นวายของเราได้ยังไงบ้าง และปล่อยให้อารมณ์ล่องลอยไปกับสายลมที่พัดผ่านรอยอดีตของเมืองเก่าแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เที่ยวให้ทั่ว เพราะหัวมันว่างนะคะ ช่องเล็กๆ ที่เราตั้งใจพาทุกคนเดินทางไปสัมผัสโลกกว้าง ผ่านการเล่าเรื่องที่เน้นบรรยากาศและความรู้สึกเป็นหลักค่ะ เราอาจจะไม่ได้มารีวิวร้านกุ้งแม่น้ำเจ้าดัง หรือบอกพิกัดที่จอดรถแบบเป๊ะๆ แต่เราอยากชวนทุกคนมาซึมซับเรื่องราวและจิตวิญญาณของแต่ละสถานที่ไปพร้อมๆกัน เหมือนเพื่อนที่เดินทางกลับมา แล้วอยากจะมานั่งเล่าเรื่องราวที่น่าประทับใจให้ฟัง ในวันที่หัวใจต้องการการพักผ่อนค่ะ ใครที่ชอบการเดินทางที่เน้นเรื่องราวและอารมณ์แบบเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง มาร่วมออกเดินทางไปกับเราในตอนนี้ได้เลยนะคะ ภาพของยอดปรางที่ตั้งตระหง่านตัดกับเส้นขอบฟ้ายามเย็น และกำแพงอิฐสีแดงที่กระจายตัวอยู่ทั่วเมือง คือเสน่ห์ที่นิยามความขลังของอยุธยาได้ดีที่สุดค่ะ บรรยากาศที่นี่ไม่ได้มีแค่ความสวยงามของโบราณสถาน แต่ความสงบเงียบที่แฝงไปด้วยความเกรงขาม มันทำให้เรารู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ในอดีตอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ เสียงลมที่พัดผ่านยอดไม้ คู่กับเงาของเจดีย์ที่ทอดยาวบนพื้นหญ้า มันเป็นบรรยากาศที่ทั้งสงบ และชวนให้เราหยุดคิดถึงความเปลี่ยนแปลงของโลกตรงหน้านี้ ได้แบบลืมเวลาเลยค่ะ การได้เห็นความงามที่แทรกตัวอยู่ในรอยแตกของอิฐ มันคือเสน่ห์ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ ทำไมอยุธยาถึงได้กลายเป็นราชธานีที่รุ่งเรืองถึง 417 ปี จริงๆ แล้วที่นี่ถือกำเนิดขึ้นจากการเลือกชัยภูมิที่ชาญฉลาดของพระเจ้าอู่ทองค่ะ ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเกาะ มีแม่น้ำล้อมรอบถึง 3 สาย ทำให้ที่นี่กลายเป็นศูนย์กลางการค้าขายทางน้ำที่สำคัญของภูมิภาคในสมัยนั้นค่ะ จากหมู่บ้านเล็กๆ สู่เมืองท่าระดับโลก ที่ชาวต่างชาติพากันขนานนามว่าเวนิสแห่งตะวันออก ที่แห่งนี้จึงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อเป็นป้อมปราการนะคะ แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และการเปิดรับวัฒนธรรมจากทั่วโลก เป็นเมืองที่หล่อหลอมความเป็นไทยให้มีความหลากหลาย และแข็งแกร่งมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ วัฒนธรรมที่ซ่อนอยู่ภายใต้ซากอิฐเหล่านี้ คือความศรัทธาที่หยั่งรากลึกค่ะ คนอยุธยามีความเชื่อเรื่องการสร้างวัด เพื่อทำนุบำรุงศาสนา และการสะสมบุญบารมี เราจะเห็นได้จากจำนวนวัดที่มีมากมายจนแทบจะทุกหัวมุมถนนค่ะ วัฒนธรรมที่นี่คือการอยู่ร่วมกันของกลุ่มคนหลากเชื้อชาติ ทั้งไทย จีน โปรตุเกส และญี่ปุ่น ที่ต่างทิ้งร่องรอยทางวัฒนธรรมไว้ในวิถีชีวิตและสถาปัตยกรรม ความผูกพันนี้แสดงให้เห็นว่าอยุธยาในอดีต คือพื้นที่แห่งความใจกว้าง ที่เชื่อมโยงผู้คนผ่านความเชื่อและการค้าขาย จนกลายเป็นรากฐานของวัฒนธรรมที่งดงาม และมีชีวิตชีวา ที่เรายังคงสัมผัสได้ในปัจจุบันค่ะ ในเชิงประวัติศาสตร์ อยุธยาผ่านการเปลี่ยนแปลงมามากมาย ทั้งยุคทองของการค้าขาย และช่วงเวลาของสงครามที่ยากลำบากค่ะ การล่มสลายในปีพ.ศ. 2310 คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้เมืองที่เคยรุ่งโรจน์ต้องกลายเป็นเมืองร้าง แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็กลับกลายเป็นบทเรียนที่สอนให้เราเห็นถึงสัจธรรมของชีวิตค่ะ ประวัติศาสตร์ของที่นี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องของราชาหรือสงคราม แต่คือบันทึกแห่งการสร้าง การทำลาย และการพยายามรักษาความทรงจำไว้ให้คนรุ่นหลัง ทุกก้อนอิฐที่เหลืออยู่ คือพยานหลักฐานของความพยายามที่มนุษย์มีต่อการสร้างอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ แม้จะเหลือเพียงซากปรักพัง แต่มันก็ยังเล่าเรื่องราวได้ไม่จบสิ้นค่ะ กาลเวลาเปลี่ยนอยุธยาจากเมืองหลวงที่ล่มสลาย ให้กลายเป็นมรดกโลกที่คนทั่วโลกต้องมาเยือนค่ะ ปัจจุบันเราจะเห็นความทันสมัยของร้านกาแฟ และที่พักดีไซน์สวยที่แทรกตัวอยู่รอบเขตอุทยานประวัติศาสตร์ แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ไม่เคยเปลี่ยน คือความขลังขององค์เจดีย์ที่ยังคงทำหน้าที่บอกเล่าความยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ร้อยปีก็ตามค่ะ แม้วิถีชีวิตริมน้ำจะเปลี่ยนจากการพายเรือมาเป็นการขับรถ แต่กลิ่นอายของอดีตและความศักดิ์สิทธิ์ที่ปกคลุมเมืองนี้ก็ยังคงหนักแน่นและชัดเจนเหมือนเดิม เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เราเห็นว่า อดีตและปัจจุบันสามารถอยู่เคียงข้างกันได้อย่างลงตัวค่ะ สำหรับเราการได้มายืนอยู่ท่ามกลางซากวิหารที่ไม่มีหลังคาเหล่านี้ มันทำให้เรารู้สึกว่า ความสวยงามที่แท้จริงคือร่องรอยของเวลาค่ะ เราชอบความจริงใจของสถานที่ที่ไม่ได้พยายามจะซ่อมแซมจนดูเหมือนใหม่ แต่เลือกที่จะโชว์รอยแตกและคราบตะไคร่เพื่อให้เราเห็นความจริงของโลก การได้มองเห็นรากไม้ที่โอบล้อมเศียรพระพุทธรูป มันทำให้เรารู้สึกว่า ธรรมชาติและอดีตสามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างงดงาม ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไปถึงจะดูดีได้ ขอแค่เรายอมรับในความเปลี่ยนแปลง และรักษาสิ่งที่มีค่าในใจไว้ วันหนึ่งเราก็จะมีความขลังในแบบของเราได้เหมือนเมืองเก่าแห่งนี้ค่ะ บทเรียนเล็กๆ ที่ได้จากอยุธยาคือ ไม่มีอะไรที่คงอยู่ตลอดไป แต่ความหมายจะยังคงอยู่เสมอค่ะ เหมือนที่นี่ที่แม้จะไม่ได้เป็นเมืองหลวงแล้ว แต่คุณค่าทางจิตใจและประวัติศาสตร์ ก็ยังคงส่งผลต่อเราในทุกวันนี้ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะคะ บางช่วงเวลาเราอาจจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว แต่อย่าไปยึดติดกับรูปแบบของมันมากนัก ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราได้ทำและส่งต่อให้ผู้อื่นดีกว่าค่ะ ความล้มเหลวในวันนี้อาจจะเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ในวันหน้า และความร่วงโรยก็ไม่ได้หมายความว่าไร้ค่า ถ้าเรายังสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ใครบางคนได้ เหมือนที่อยุธยายังคงสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้เสมอค่ะ ในภาพรวมการมีอยู่ของอุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้มีประโยชน์มหาศาลในการเป็นเครื่องเตือนใจถึงรากเหง้าและความภาคภูมิใจของชาติไทยค่ะ มันทำให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ และการเรียนรู้อดีตเพื่อก้าวไปสู่อนาคต แต่ในขณะเดียวกัน ปริมาณนักท่องเที่ยวที่มหาศาล และการขยายตัวของเมืองที่รวดเร็วเกินไป ก็อาจเป็นโทษที่ส่งผลต่อการเสื่อมโทรมของโบราณสถานได้ค่ะ การมองเห็นทั้งความสวยงามของมรดกโลก และความเปราะบางที่ต้องดูแล จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราตระหนักว่า การท่องเที่ยวอย่างมีสติ และการเคารพสถานที่ เป็นหัวใจหลักที่จะรักษาจิตวิญญาณของอยุธยาให้คงอยู่ต่อไปอย่างยั่งยืนค่ะ สุดท้ายนี้ อยุธยาในวันที่หัวว่างๆของเรา จบลงด้วยความนิ่งสงบ และความรู้สึกอิ่มใจในประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ค่ะ หวังว่าเรื่องราวของก้อนอิฐและยอดเจดีย์ที่เรานำมาฝาก จะช่วยเติมความมั่นคง และข้อคิดดีๆ ให้เพื่อนๆได้บ้างนะคะ แล้วทุกคนล่ะคะ เคยมีสถานที่ไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเวลาเดินช้าลงบ้าง หรือมีโบราณสถานไหนที่เห็นแล้วหายเหนื่อยทันทีเหมือนที่นี่ไหม ลองคอมเมนต์มาแบ่งปันกันนะคะ ฝากติดตามช่องเที่ยวให้ทั่วเพราะหัวมันว่างไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันในตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับการเดินทางครั้งใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ